นี่สวนมะมะเขือที่โกจ้องปลูกสาธิตไว้ข้างร้านแกนะครับ ก็ประมาณราวๆสักกี่ต้นโกจ้อง
ร้อนทุกคนมาก็
สามสิบสามสิบต้นนะครับกำลังผลิดอกออกลูกอยู่ แต่ลูกบางลูกเลยครับ มีปัญหาผมผมปิดเลยนะ ให้ดูเลยนี่ครับลูกเขา นะครับ มีปัญหาเยอะ และก็ใบมีปัญหาเยอะจากศัตรูพืชต่างๆนี่ลูกๆครับ
นี่เรือใบครับ
เกือบทุกต้นเป็นแบบนี้หมด
เรียกเรียกสิ
ถ้าเรามาไม่ทัน อะไรเกิดขึ้นจะเสียทั้งแปลงเลยครับ ตอนนี้ ใบก็มีเชื้อรา มีเพลี้ย มีอะไรเยอะแยะหมดหนอนก็มีที่ลูกนะครับ นี่กูจ้องทำการฉีดแล้ว นะครับ ต่อไปนี้เจ็ดวันเราก็มาดูใหม่
ฉีดได้ชุ่มฉีดได้ชุ่ม
อ่า เอาฉีดให้ชุ่มเลย ออกดอกเยอะ แต่ว่าผลผลิตลูกต่างๆมัน เสียหมดแล้ว
ฉีดได้ชุ่มเลย
อืมมีบางลูกก็ไม่ไม่ค่อยเสีย แต่ว่าเสียส่วนใหญ่
นี่ก็โชว์
ลูกมะเขือโชว์เนี่ยเนี่ยมาดูมาดูยอดก่อน
นี่นะคะ
เนี่ยยอดยอดที่หักแล้วนะโดนโดนหนอนกิน หักไปเลย
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เราพลิกพื้นได้ไหมไม่รู้ <laughs> เออ
ระยะที่สี่นะคะ แต่คงคิดว่าปุ๋ยของเราน่าจะเยียวยาได้นะคะ
ค่อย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 ดูต่อนู่นยอดยอดต้นนู้นไปดูหักแล้วหนอนกินหักแล้ว
หนอนรับประทานค่ะ
เออ
อืม
เนี่ยนี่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 ระบบรากแกก็เรียบร้อยแล้ว นี่มาดูยอดต้นนี้
อ่าต้นนี้นะคะรากไปแล้วค่ะ
ระบบ รากรากรากไปแล้ว
รากไปแล้วนะคะ
ครับ
ทำงานเต็มที่แล้ว
อ่าผมช่วยหักให้นะครับ
ค่ะหักเลยค่ะหักโลด
ครับนี่มาดูครับ <laughs> ลากไปนะครับ
เจ้าของสวนก็มีความสุขนะคะในการที่เรามาลงพื้นที่กันนะคะ
เนี่ย ครับแกยิ้มเลยครับแกฉีดเอง
อ่ายิ้มเลยค่ะฉีดเองเลยค่ะ
นู่นแต่แต่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปหาไปหาดูตรงนี้อีกนี่ไอ้ต้นนี้ก็มีปัญหาครับมาเล่นกินแล้วครับ
เอาละค่ะเอาครับ
เอาครับ
มีปัญหาแล้วครับ
มีปัญหาเยอะครับ
โกแดงโกแดงก็ไปตรวจนะครับตรวจสภาพรากเน่านะครับ
นะครับต้นต้นนี้ไม่พอครับต้นนี้ครับมีครับมีเยอะครับ
ค่ะเนี่ยเป็นหลักฐานที่ยืนยันได้นะคะ
เนี่ยเนี่ยครับ ระบบรากแกหมดแล้วต้นนี้ก็มีครับ ครับหักมาเลยครับเออครับเยอะแยะครับ
รากไป
และนี่สวนอะไรคะ
หักหักหักกันเป็นลมแล้วครับ
สับปะรดมันคืออะไร
สวัสดีค่ะนี่เราก็ครบกำหนดมาหนึ่งอาทิตย์มาดูผลงานที่เราได้ฉีด มะเขือของโกจ้องมานะจากที่วันก่อนผลของมะเขือ ยาวเนี่ยเป็นมะเร็งนะคะแตกลูกแตกเลยนะคะมะเร็งระยะสุดท้ายเนี่ย สรุปแล้วว่า ผิวมันค่ะฟื้นแล้วก็สวยงามด้วยค่ะผิวมันแววเลยค่ะเนี่ยก็มาขอโกจ้องไปทานสักสองสามลูกค่ะสวยมากเลยค่ะดอกใหม่ก็ฟื้น ฟื้นค่ะนี่ค่ะดอกดอกแล้วก็ยอดต่างๆก็แตกออกมาหมดเลยค่ะสวยเนี่ยออกดอกเต็มเลยค่ะ ฟื้นฟูดีขึ้นค่ะ เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ลูกแววมากเลย แววมากเลยค่ะ มันแววผิว เดี๋ยวก็ไปชิมก่อนแล้วก็เดี๋ยวก็เดี๋ยวรีวิวต่อนะคะ ว่าอร่อยแค่ไหนค่ะ
อืม
จ้าขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวดูดู